นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอแมนซิตี้เปิดแลกเกมกันแบบสุดมัน เปิดเกมมาเราโดนยิงนำก่อนจากกุนโดกัน การประกบตัวของกองหลังเรายังไม่ค่อยดี เลยพลาดเสียประตูไปก่อน แต่หลังจากเสียประตูนิวคาสเซิลเดินเกมบุกใส่แมนซิตี้แบบไม่กลัว มักซิแมงกระชากริมเส้นฝั่งซ้ายได้ดีมากหลุดผ่านแนวรับเปิดให้ได้ลุ้นตลอด เรายังเดินเกมบุกตลอดโดยจะเน้นจู่โจมทั้งฝั่งซ้ายตลอด ต้องชมมักซิแมงในเกมนี้เขาเล่นได้ดีมากหลุดทะลุตลอด คือแนวรับแมนซิตี้เอามักซิแมงไม่อยู่จนได้หลุดตลอด และมาอีกครั้งที่มักซิแมงหลุดกระชากไปถึงเส้นหลังและเปิดบอลพุ่งไปหน้าประตู และเป็นมิเกลเอามิกรอนล้มตัวใช้เข่าพุ่งใส่ยอนเข้าไปอย่างสุดมัน แฟนเฮกันลั่นแต่ผู้ตัดสินมองว่าล้ำหน้า และมีการดู วี เอ อาร์ สุดท้ายไม่ล้ำเราได้ประตูตีเสมอ นิวคาสเซิลตีเสมอแมนซิตี้ได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้แมนซิตี้เสียประตูแรกในฤดูกาลนี้จากนิวคาสเซิล อัลมิรอนวันนี้เล่นดีจริงดีจริงหาจังหวะได้ตลอดวิ่งทำทางตลอดแนวรุกทีมชาติปารากวัยคนนี้ ถัดมาไม่ถึง ห้า นาทีนิวคาสเซิลได้ประตูขึ้นนำจากการหลุดของมักซิแมงอีกครั้ง จ่ายบอลไปให้คาลัมวิลสันซัดไปตุงตะข่ายไม่เหลือนิวคาสเซิลขึ้นนำแมนซิตี้แบบเหลือเชื่อเราทำได้ แฟนเฮลั่นทั้งสนามลูกนี้ยกเครดิตให้มักซิแมงเลยจ่ายได้สวยมาก เหมือนมักซิแมงจะเป็นตัวหลอกดึงตัวประกบแล้วจ่ายให้คาลัมวิลสันจบประตูอย่างสวย การเล่นที่บุกเปิดแลกสุดยอดการทำเกมรุกของนิวคาสเซิล หลังจากเสียประตูแมนซิตี้ก็บุกใส่โต้กลับอย่างเต็มที่ มีลูกที่ฮาแลนด์หลุดไปยิงแต่นิกโป๊ปออกมาจัดการได้ หลายครั้งที่โป๊ปเซฟลูกยิงช่วยทีมได้มากๆ นี่คือเหตุผลที่ซื้อโป๊ปมา จบครึ่งแรกนิวคาสเซิลนำแมนซิตี้สองต่อหนึ่ง ครึ่งหลังเริ่มได้ ห้า นาทีบรูโน่บวกกันจนล้มลงแต่โชคดีไม่ได้เจ็บมาก และถึงนาที ห้าสิบสาม นิวคาสเซิลได้ฟรีคิกลูกนี้คีเรนทิปเปียเป็นคนสังหารเอง ยิงเสียบมุมอย่างสวยงามนิวคาสเซิลขึ้นนำแมนซิตี้ไปสามประตูต่อหนึ่ง สุดยอดลูกยิงทิปเปียแฟนบอลเฮลั่นสนาม แต่ถึงนาที หกสิบ แมนซิตี้มายิงไล่มาสองประตูต่อสามจากฮาแลนด์ยิงหน้าประตูจ่อๆได้ประตูไป ถัดมาอีก สี่ นาทีเดอบอยจ่ายแบร์นาโดหลุดไปยิงหน้าประตูตีเสมอได้เป็นสามประตูต่อสาม ต้องชมว่าเดอบอยจ่ายลูกนี้สุดยอดดีจริงๆเสมอสามต่อสาม แมนซิตี้ยังขึงเกมบุกเราอยู่ตลอดและก็เป็นนิกโป๊ปที่เซฟช่วยทีมได้มากเลยทีเดียว มาถึงนาที เจ็ดสิบสาม ทิปเปียสกัดเดอบอยล้มลง และผู้ตัดสินให้ใบแดงทันทีจนมีสัญญาณจาก วี เอ อาร์ ให้ผู้ตัดสินวิ่งไปดูแล้วจึงเปลี่ยนจากใบแดงเป็นแค่เหลืองเท่านั้น นิวคาสเซิลรอดจากการเสียผู้เล่นไปได้ แต่แมนซิตี้ยังบุกต่อเนื่องแต่ยังไม่ผ่านมือโป๊ปและทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่ แมนซิตี้ยังบุกต่อเนื่องส่วนนิวคาสเซิลก็โต้กลับได้ตลอดเปิดเกมแลกกันเต็มที่ สุดท้ายเกมจบด้วยเสมอสามประตูต่อสามแบบสุดมัน นิวคาสเซิลเล่นน่าชนะมากๆไม่น่าพลาดสองลูกแต่ยอมรับแมนซิตี้เล่นสมราคาแชมป์จริงๆ นิวคาสเซิลเล่นได้ขนาดนี้แฟนบอลชื่นชมมากๆแล้ว เล่นได้ใจแฟนบอลมากสุดๆฤดูกาลนี้บอกเลยนิวคาสเซิลมีโอกาสลุ้นไปถ้วยยุโรปได้แน่